โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องทิวคิงครับ มาต่อกันคลิปที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ อันนี้เป็นต้นกระท่อม เดี๋ยวมาเดินพูดคุยเอาละกันนะครับ ใครจะดูก็ดูนะครับ แล้วแต่นะ อันนี้เป็น ตรงนี้คือเป็นบ่อเต่านะครับ บ่อเต่า บ่อตะพาบเก่านะครับ ตอนนี้เลี้ยงปูเห็นไหม ขยับลงไปแล้ว อันนี้เป็นปูหิน ปูนาผสมกันนะครับ อยู่ในบ่อนี้ ผมยังไม่ได้ทำเป็นจริงๆจังๆเป็นหลักการสักทีนะครับ อันนี้แค่ทดลองเนาะ อยู่ในช่วงทดลองก็ลองเอามาก่อน เอามาขยายพันธุ์ในนี้ก่อน เดี๋ยวเรามีตังค์ทำบ่อนะครับ ทำบ่อดีๆแล้วเดี๋ยวเราจะจับจากที่นี่แหละ จับจากที่นี่ไปแล้วก็เอาไปใส่ในอ่างเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ดีๆ แต่ตอนนี้คือเราจับมาให้เขาอยู่ก่อน จับมาให้เขาอยู่ก่อน ผมกลัวแถวบ้านผมมันจะสูญพันธุ์นะครับ ไอ้ต้นนี้ผมจะตายไหมวะเนี่ย ใบเบยไม่เหลือแล้วครับ มันเหมือนว่ามันโดนพวกแมลงกินนะครับ เนี่ย ต้นอะไรสักอย่างผมลืมชื่อ แม่งลืมทุกอย่างเลยเนาะ เหี้ย กูก็ได้ แล้วก็เป็นพวกผักบุ้งนะครับ เต็มเลย เดี๋ยวผมจะมาถอนกระบองเพชรออกให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาปลูกผักข้างในนี้เนาะ เอาไว้ให้พวกปูพวกสัตว์ในนี้มันกินนะครับ มีตะพาบในนี้ตัวหนึ่ง แต่ผมพยายามควานหาแล้วไม่เจอนะครับ ไม่รู้ไปไหน ไม่รู้อยู่ขอบนี่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะตะพาบขึ้นมาข้างบนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ นี่ตรงนั้นเป็นบ้านนะครับ บ้านเรา อากาศดีมากครับ ท้องฟ้า ท้องฟ้าถ้ามองจากตาผมนะครับ ตอนนี้เป็นสีเทานะครับ แต่ในกล้องมันก็จะเป็นสีขาวธรรมดา แต่มันปกติมันจะขาว มันจะไม่ขาวอย่างนี้นะครับ คืนนี้มันรู้สึกออกเทาๆนะครับ สายตาตามสีตามกล้องเลยนะครับ คือเทาๆมืดๆนะครับ แต่ในกล้องจะมืดไปหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันผิดปกตินะครับ ของมันของปกติ ก็คือมันใกล้มืดแล้วด้วยนะครับ ใกล้มืดแล้ว แล้วก็ฟ้าหลังฝนเนาะ ช่วงนี้พายุเข้าครับ นี่เป็นกล้วยด่างครับ เป็นไง ได้มาจากใต้เลยนะครับ สุราษฎร์นะครับ กล้วยสุราษฎร์ ใบอ่อนๆจะด่างนะครับ พอใบแก่มาหน่อยจะหายนะครับ ที่จริงมีด่างทุกใบนะครับ แต่พอโตมาแล้วรอยด่างหายนะครับ แมวมาละ ไอ้รู้ดี มาร้องหานะครับ ไป รู้ดี มานี่ เมียว นั่น หมามันจะมานะครับ ผมเรียกอะไรก็เถอะ หมามันก็จะมา มันยืนตรงนู้นแอบๆอยู่ ผมไม่อยากจะเรียกอีกแล้ว นี่มันมาแล้วครับ นี่กระท่อม รอดแน่ๆแล้วต้นหนึ่งนะ กระท่อม คือต้นใหญ่มากนะครับ แต่ใบยังน้อยอยู่เลย ตาบอกให้เก็บไปให้หน่อย โอ้โห ใบมันยังไม่มีเลยครับนะฮะ ไม่รู้เขาเก็บกันขนาดไหนนะ แต่สำหรับผม ผมคิดยังว่ามันยังเล็กอยู่เลย เก็บยังไงนะครับ เก็บก็หมดต้นนะครับ ได้ไม่กี่ใบ ได้สี่ห้าใบได้อยู่ กิ่งละใบสองใบอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่ให้เก็บหมดนี่ก็ตายแล้วครับ ต้นไม้ ไอ้รู้ดี แมวมาแล้วตัวหนึ่ง เดินมาหาด้วย โอ้โห ดู รู้ดีจัดอะ ไม่ชื่อรู้ดีได้ไงอะ แล้วดูดิ เดินมาหาเนี่ย โอ้โห ดู เดินเข้ามาหา ไม่รู้ดีได้ไงนะครับ สมควรที่ชื่อรู้ดีนะครับ รู้ดี ไปเรียกน้องๆมาเล่นบ้างไป พาน้องออกมา ปกติผมก็จะมาเล่นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าวันไหนผมว่างๆเนาะ ไม่มีอะไรทำผมก็จะพากันออกมาเล่นนะครับ ทั้งคนทั้งแมวนะครับ ปกติไอโอ้นักเลงคีย์บอร์ดอยู่ก็จะพากันมาเล่นอยู่ที่นี่ มาเล่นกันอยู่ข้างหลังนะครับ แมวก็จะเดินตามมาเล่นด้วย นี่อันนี้เป็นอ่างแหนนะครับ อ่างแหนอ่างแรกนะครับ แน่นเลยเห็นไหม ผมเอาออกไปหลายรอบแล้วนะ แต่กลับมาแน่นเหมือนเดิมเดี๋ยวตักออกไปใส่อ่างนู้นต่อ มันเยอะเกินนะครับ นี่ ตักอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเล้าไก่นะครับ เล้าไก่ยังไม่มีไก่เลยนะครับ ไอ้ตูบนี่แหละ ไม่รู้ไอ้บูด้วยหรือเปล่านะครับ ผู้จัดการไก่เรานะครับ นี่ ใส่ไปเลยนะครับ ประมาณเนี้ย ง่ายๆนะครับ พออ่างไหนเต็มเราก็ขยายไปนะครับ นี่ ง่าย รู้ดี นี่ มันไม่ได้ยินเสียงคนไม่เห็นคนนะ มันร้อง ปกติมันก็ไม่ร้องนะ ไอ้ปูใช่ไหม ดูดิ ไปบ้านแหละ ห้ามเลย มันไม่เห็นคนนะครับ จะประมาณนี้อากาศฟ้าหลังฝนแถวบ้านผมนะครับ ที่บ้านผมเลยอะที่บ้านผมเลยไม่ใช่แถวบ้านผมที่บ้านผมเลย จะประมาณนี้นะครับ คือผมชอบมากภูมิใจมากนะครับ ที่ได้มาอยู่ที่นี่เนาะถ้าไม่มีที่นี่ผมก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนครับ มีที่ที่เดียวนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมชอบที่นี่ผมหลงรักที่นี่ไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนปกติตอนสมัยเด็กๆ ผมเกลียดที่นี่มากนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในป่านะครับ เวลาใครจะมาครูก็ชอบพูด เวลาครูจะมาเยี่ยมบ้านครูจะบอกว่าโอ้ทำไมพ่อแม่ถึงเข้ามาอยู่ถ้าในป่าในหลืบเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเกลียดนะครับ เกลียดที่ต้องทำไมต้องมาอยู่ในป่าในดงนะครับ ผมเกลียดมากนะครับ เวลาจะเยี่ยมบ้านหรือจะให้เพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ย ผมไม่อยากจะบอกใครมาเลยนะครับ เพราะว่าอายเขาตรงที่ว่าบ้านอยู่ในป่านะครับ เพราะบ้านผมนี่อยู่กลางป่าอ้อยเลยนะครับ ผมเกลียดมาก แล้วก็มันไม่มีบ้านคนใกล้ๆ มันก็จะมีแค่บ้านป้านะครับที่อยู่ใกล้ๆ แล้วตอนนี้ป้าก็หนีไปแล้ว บ้านไอ้คีโอนี่แหละ โอ้นั่นคีย์บอร์ดนะครับ คือหนีไปแล้ว ก็เหลือผมหลังเดียวนะครับ เหลือผมหลังเดียวก็เหงาดิทีนี้ แต่พอมาโตมา พอโตมาครับ มันเริ่มเข้าใจครับ มันเริ่มเข้าใจ มันเริ่มอันนี้ได้นะครับ เริ่มคิดได้ก็เราอยู่ที่เนี่ยเราดีที่สุดแล้วครับ เหมาะที่สุดแล้วสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่ผมมันดีที่สุดแล้วอยู่เนี่ย มันไม่มีใครดีมันไม่ มันอยู่เงียบดีนะครับ อยากเสียงดังตะโกนเสียงดัง เปิดเพลงดัง ๆ จะเบิ้ลรถจะทำรถจะทำเฮียอะไรเราก็ทำได้หมดนะครับ ก็คือเราเสียงดังได้นั่นเอง แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดแบบตะโกนแหกปากทุกวันนะครับ ก็เกรงใจคนข้างล่างเพราะว่ามันก็ได้ยินอยู่นะครับ คนข้างล่างเขาก็ได้ยินอยู่แต่ว่ามันก็ไกลพอสมควรในอย่างผมพูดขนาดเนี้ยแถวบ้านผมไม่มีใครได้ยิน เพราะว่า มันไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะครับ บางคนบางที่บ้านแบบติดกันเลยเนาะ ทำอะไรก็ไม่เป็นส่วนตัวนะครับ อย่างผมเนี่ยอะ อยากมายืนฉี่อยู่ หลังบ้านนี่ก็ได้ อยากจะมา อึอยู่หลังบ้านนี่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อายคนในบ้านนะ แต่ว่าคนแถวนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะ ไม่มีใครอยู่แล้ว เห็นไหมเป็นป่าล้อมล้อมล้อมบ้านเลยครับอ่ะผม นะถ่ายให้ดูเลยเห็นไหม ป่าล้อมบ้านเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวใครอยู่แล้วครับ อากาศเนี่ยผมชอบบ้านผมตรงนี้แหละ อากาศดีมากเลยนะครับ มีหมาไอ้บูนะครับ ไอ้บูไอ้บูมึง ไอ้ตัวปัญหาครับ เห็นภูเขาไหมนู่นบ้าน อากาศบ้านผมมันดีมาก ผมชอบมากเลยครับ นี่ให้ถ่ายดูนั่นเล้าไก่ครับเล้าไก่ แล้วก็บ่อแหนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นจุด จุดเขาเรียก จุดปีใหม่นะครับ จุดเอาไว้ปาร์ตี้นะครับ ไม่เคยมาตั้งตรงนี้สักครั้งเลยในชีวิต เดี๋ยวเราปีใหม่นี้เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าจะพอตั้งได้ไหม จะดูสถานการณ์จะมีลมไหมจะมีฝนไหมนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวเรามาทำกันตรงนี้นะครับ เนี่ยก็ถ่ายไปให้ดูเลย เดี๋ยวเดินไปหน้าบ้านสักหน่อยครับ คลิปนี้สัก10 กว่านาทีก็ได้ นะครับ แค่มาทำคลิปเดินเล่นหลังบ้านนะครับ ฟ้าหลังฝนครับ ผมชอบ จะมีคนดูไม่มีคนดูผมก็ไม่ได้ว่านะครับ ผมทำเอาไว้ดูคนเดียวนะ เอาไว้ดูเองนะครับ พอโตไป10 ปี20 ปีคลิปนี้มันก็จะมีประโยชน์มันจะดูตัวเองแล้วมันก็จะยิ้มมันก็จะเขินเนาะ เหมือนผมมา3-4 ปีคลิปเก่าๆผมก็ย้อนกลับไปดูมันก็รู้สึกดีนะครับ ผมรู้สึกไม่รู้สึกเขินไม่รู้สึกอายตัวเองขนาดนั้นนะแต่รู้สึกชอบมากกว่าที่ได้อยู่แบบนี้ แมวกาฟิลกาฟิลนั่งอยู่ตรงหน้าต่าง ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นตรงหลังบ้านดูดี ไอ้รู้ดี อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับ ปลูกเอง จากดาวเทียม ก็จะเป็นในครัวนะครับ แมว มาแล้ว เมียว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  โอเคครับคลิปเหมือนจะเต็มแล้วอ่ะ ถ่ายอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับก็น่าจะได้หยุด นี่ แมวเดี๋ยวไปรับแมวมาเล่นอ่ะเดี๋ยวเดินดูตรงนี้ก่อนนี่น่าเป็นหน้าบ้านนะครับเห็นไหมที่เราถ่ายไปคลิปนั้นนะครับนี่ตรงนั้นต้นไม้ที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราเดินมาอ้อมมาทางนี้ครับโอ้มาแล้วมาแล้ว แมวไอ้ลูดีนู่นนะวิ่งไปนู่นละลูดี อันนี้เป็นทางบ้านผมนะที่ผมต้องใช้ทุกวันเลยนะครับ ทางเส้นนี้เมื่อก่อนใช้ทางตรงเส้นนู้นนะครับไปแล้วก็เลี้ยวไปทางนู้นนะเข้าป่าไปนู้นนะ เป็นทางครับเห็นไหมบ้านผมอยู่กลางป่าจริงไหมครับ มองไป มีแต่ป่านะครับรอบๆให้ดู นั่นหน้าบ้านยังเป็นป่านะครับ ป่าอ้อยนะครับ นี่ป่าอ้อยหมดเลยนะครับ เห็นดอกขาวๆตรงนั้นไหมครับ นั่นเป็นต้นมะยมเงินมะยมทองขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นปาล์มนะครับ ต้นใหญ่สุดปันปาล์มนะครับ ก็เดี๋ยวเดินมาอ้อมมาทางนี้หน่อยครับ มาดูต้นนี้ ต้นที่เราไม่ได้ปลูกแต่จะมีประโยชน์มากในวันพ่อวันแม่วันครูนะครับนี่ ลอยกระทงนะครับมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์คือสวยงามนะครับนี่ ผมก็จะไม่ตัดน้องทิ้งเนาะเก็บไว้งี้แหละ มันอยู่ใกล้บ้านนี่ขึ้นเองนะครับ ขึ้นเองอยู่ใกล้ๆบ้านเลย เห็นไหมไม่ต้องไปหาอะไรไกลเลยครับ ปลูกต้นไม้ใครว่าไม่มีประโยชน์นะครับนี่เห็นไหมนี่ไม่ได้ปลูกขึ้นเองด้วย อากาศแถวบ้านดีไหม อากาศแถวบ้านสวยมากเลยครับ ประมาณนี้เห็นไหม ฝนเริ่มรินๆแล้ว เมียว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  แมว ตัวไหนร้องวะ ดูดีเรียกเพื่อนมาดิ นี่ก็เป็นพวกจันผาครับ อันนี้ก็เป็นสุดคะแนนผมแล้วนะเห็นไหมตรงนั้น นี่คะแนนผมยืนตรงเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้เห็นไหมตรงแค่เสานี้ก็ได้เสาเนี้ยแต่เสามันเอียงนะครับเอียงเข้ามา ประมาณเสานี้ประมาณนี้ ฝั่งนี้เป็นไร่เขา ที่ป่ากระโพดเป็นไร่เขานะครับ ฝั่งจันผานี่เป็นของผม นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนั้นแบบเนี้ยคือไม่มีใครมายุ่งไม่มีใครมากวนครับนานๆที่จะมีคนขึ้นมา